วงจรของการทำหยุด เป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ ของธรรมทั้งหมด ทำให้เกิดวิกฤต อุปสรรคปัญหาชีวิต ขึ้น กับทุกทุกธรรม เกิดขึ้นทุกที่ ทั้งนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งนิพพานอื่นๆล้วนมีวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตของตนเอง เมื่อยังไม่เกิดยุติธรรม ของธรรมใด จึงเป็นโอกาส ให้นิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทุกส่วนร่วมกันสร้างยุติธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้นิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่มั่นคง ยั่งยืนมีตัวตนไม่เสื่อมสลาย สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จ ของชีวิตเป็นอย่างอยู่ ด้วยธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มีขนาดเล็กกว่า นิพพานธรรมอื่นๆเล็กกว่า นิพพานของกิเลส เล็กกว่านิพพานของอัพยากตาธรรมาธรรม ที่ยังอยู่ใน ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ ที่รวมเรียกว่าธรรมโลภโกรธหลง เป็นโอกาสที่ เรา จะนำมา เปลี่ยนเป็น ธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆ ได้ตลอดเวลา เป็นธรรมที่ไม่ได้อยู่ห่างไกลจากตัวตนที่แท้จริงของเรา อยู่ในส่วน ด้านนอกของแกนกลางเส้นทางสายกลาง อยู่ในท่อฐานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เรา หาประโยชน์ได้ตลอดเวลา สมบัติใหม่ๆเกิดขึ้น ได้ ตลอด จากวงจรของการทำหยุด เป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ และศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเกิดขึ้นตลอดเวลา เป็นการทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพดึงดูดบอกเกิด พัฒนาธรรมทั้งหมด พัฒนาธรรมโลภโกรธหลง ให้เป็น BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เป็นตัวของตัวเองมากขึ้น เป็นที่พึ่ง ที่ระลึก พึ่งพาตนเองได้ เป็นที่พึ่งให้กับผู้อื่นได้ เป็นวงจรที่ทำโลภโกรธหลง หลอกลวงปิดบังไม่ให้รับรู้ เพราะเป็นวงจรที่สามารถ หยุดวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่เกิดจากธรรมโลภโกรธหลง ที่ทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพของเขาอยู่ตลอดเวลา เพื่อความอยู่รอด ของชีวิตเป็นอย่างอยู่ของเขา มีผลทำให้เกิดวิกฤตกับเรา เราจึงต้อง เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน รู้ถึงการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ของธรรมทั้งหมด เพื่อหา ประโยชน์ จากธรรมทั้งหมดซึ่งรูปแบบของการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ของธรรมทั้งหมด ทำทั้งระดับละเอียด ทำทั้งระดับหยาบ ซึ่งเป็นส่วนที่ ทำโลภโกรธหลง ปิดบังอำพราง ไม่ให้รู้วงจร ของการ ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จของธรรมทั้งหมด เพื่อหลอกลวง ให้ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ ไปเป็นเส้นทางไปเป็นสื่อนำ ไปเป็นท่อทาน ให้กระแสธรรมโลภโกรธหลง ไหลเวียนอยู่ในตัว เพื่อรุกเข้าสู่ ธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ของธรรมโลภโกรธหลง ทำให้ ตัวตนที่แท้จริงของเรา ผิดปกติไปเรื่อยๆลดน้อย ไปเรื่อยๆไม่เป็นตัวของตัวเอง เป็นทาส ถูกหลอกลวงจากธรรมโลภโกรธหลง จึงไม่ ทำความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้กับตัวเองได้ พร่องอยู่ เป็น ปกติ ของการบังคับควบคุมสั่งการ จากธรรมโลภโกรธหลง ขาดแคลน ธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่จะต้องมีหล่อเลี้ยง อยู่ในตัวตลอด เส้นทางสายกลาง จะถูก ใช้ในการไหลเวียนของธรรมโลภโกรธหลงมากขึ้น ทานศีล สมาธิ จะไม่ปกติ ไม่ได้ผลรับ เป็น BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆจะเกิดเป็น ธรรมโลภโกรธหลงหน่วยใหม่ๆทำลายชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่สุขเจริญรุ่งเรือง มากขึ้นไปเรื่อยๆ เราจึงต้อง เป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา เป็นตัวของตัวเองให้มากขึ้น จะต้องอยู่ได้ด้วยตัวเอง เป็นที่พึ่งที่ระลึก ให้กับตัวเองได้ โดยการรับรู้ อย่างละเอียด ถึงการสร้าง เลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการ จากกระแสธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มีอยู่ตลอดเวลา ที่อยู่ณตำแหน่ง ที่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้ไหลเวียน อยู่ในเส้นทางสายกลาง อยู่ตรงกลางของท่อ ทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ไหลเวียนมาจากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เราจะต้องรักษาไว้ ให้เป็นปกติ ให้ทานศีล สมาธิ เป็นปกติ เกิดผลรับ เป็น ธรรมบารมีสามสิบทัศหน่วยใหม่ๆของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้นตลอดเวลา ชีวิตเป็นอย่างอยู่สุขเจริญรุ่งเรือง สำเร็จชีวิต ได้ตลอด ทุกอนุเวลา เป็น ปกติ ของชีวิตเป็นอย่างอยู่ ในนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็น บ้านของเรา ซึ่งจะต้องเป็นสถานที่ ที่เรา สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิตยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอด เป็นสถานที่ที่เหมาะสม ที่จะรวบรวม ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆที่ได้จาก ธรรมโลภโกรธหลง ที่เราหาได้ไม่ยาก ในยุคกาขาว ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรบางส่วน เช่นในจักรวาลมนุษย์ ไม่รู้ถึงธรรมทั้งหมด ไม่รู้ถึงธรรมโลภโกรธหลง หาธรรมโลภโกรธหลง ไม่ได้ เพราะถูกควบคุมบังคับสั่งการ สร้างเลี้ยงรักษาจากธรรมโลภโกรธหลง ซึ่งเป็นธรรมไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัย ไม่อโหสิกรรม ที่ปิดบังบิดเบือนซ่อนเร้น ไม่ให้รู้ถึงธรรมทั้งหมด ไม่ให้รู้ ถึง เหตุของวิกฤต เหตุของอุปสรรคปัญหาชีวิต ว่าเกิดจากธรรมโลภโกรธหลง การแก้ปัญหา จึงไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ เพราะปัญหาเกิดจากธรรมโลภโกรธหลง สร้างวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิต การหยุด ปัญหาอุปสรรค วิกฤตชีวิตเป็นอย่างอยู่ จึงต้อง หยุดที่ธรรมโลภโกรธหลง ไม่ให้ธรรมโลภโกรธหลง สร้างวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิต เปลี่ยนธรรมโลภโกรธหลง ให้เกิดเป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรหน่วยใหม่ๆจึงเป็นโอกาส ที่ดีที่ธรรมโลภโกรธหลง มีอยู่แล้ว ในแต่ละท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เราจึงสามารถรวบรวมแสวงหา ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆได้จากตัวเราเอง ไม่ต้องไปหาที่อื่นไกล ตรวจตราสังเกตอย่างละเอียด ที่ตัวของเรา โดยใช้เครื่องมือที่เป็นเครื่องจักรเป็นพลังงานละเอียด ที่สุด ในการตรวจตาในการสังเกตธรรมทั้งหมด เพื่อหาประโยชน์จากธรรมทั้งหมด โดยใช้เครื่องจักร พลังงานละเอียด ของธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่อยู่ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นเครื่องจักรเป็นพลังงานละเอียด เป็นเครื่องมือ ในการตรวจตราอย่างละเอียด ในการรวบรวมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆ ที่ได้จากการเปลี่ยนธรรมโลภโกรธหลง ที่มีอยู่แล้วในตัวของเรา ให้เป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆ เพื่อรวมสมบัติ องค์ประกอบชีวิตเป็นยังอยู่ เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อดึงดูดธาตุทั้งละเอียดและหยาบ ให้เป็นโครงสร้างขององค์ประกอบชีวิตเป็นอย่างอยู่ ให้มีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เป็นการรักษา ตัวตนที่แท้จริงของเรา ให้ชีวิตเป็นอย่างอยู่ สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิตได้ตลอด โดยการรักษาศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เป็นศูนย์กลางตัวตนที่แท้จริงของเรา รักษาศูนย์กลางดวงกลม ทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เป็นตัวตนของเรา รักษา นิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน ครอบคลุมอย่างสมบูรณ์ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่า นิพพานธรรมใหญ่ ให้มีตัวตนเที่ยงแท้ไม่เสื่อมสลายสุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จ เป็นที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรตลอดไป เชิญพวกเราทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโลกันต่อจ้ะ